คนที่เป็นน้ำลายบูด ฟันเหลืองคราบติดที่ฟัน กินกาแฟ ติดโคลาติดน้ำโค้กต่างๆ ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีความมั่นใจตัวเอง แล้วทำให้คนรอบข้างเนี่ยเหี้ยเออ เรื่องกลิ่นปากเป็นเรื่องปัญหาระดับชาติมากๆแล้วจะพิสูจน์ให้ดูเลยนะคะ ใช้ไม่เยอะ หลอดนึงบีบได้ตั้งห้าร้อยครั้งทุกคน แล้วคือหนึ่งหลอดเนี่ย ราคาเขาหันราคาลงมาฉลองครบรอบนะคะกี่ปี
สองปีขายได้สี่ล้านหลอด
สี่ล้านหลอด
แสน สี่แสนจ้ะแม่ สี่ล้านหลอดจ้ะแม่
จ้าสองปีสี่ล้านหลอด โปรโมชั่นวันนี้นะคะสี่หลอดจาก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะคะ วันนี้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่พอ ไม่พอ มีของแถมให้ด้วย เป็นตัววัดนะคะ ระดับฟันนะคะ ระดับสีฟันให้ทุกคนได้ดูเลยว่าการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกจนถึงณปัจจุบัน ทุกคนแปรงไปหรือหมดไปแล้วหนึ่งหลอดจะเปลี่ยนไปได้ระดับไหน อีกหนึ่งชิ้นเป็นหลอด ห้า กรัมสำหรับพกพาทดลองได้เลยขายดีส่งออกต่างประเทศ สมุนไพร เก้า ชนิดที่ยับยั้งเชื้อและระงับกลิ่นปากได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีแค่ถึงวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กันยายน ใครจะเอาทักแชทด่วน
อ่า